คุณผู้ชมครับในการเดินทางมาฝึกซ้อมที่แคมป์ SCG ท่าหลวงจังหวัดสระบุรีนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีของสโมสร SCG Muangthong United ของเรานะครับที่ได้เห็นก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษร AK11 นะครับกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เกือบจะ full time แล้วล่ะครับ หลังจากเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมบุกเยือนสโมสรสุโขทัย FC ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับเจ้าตัวก็ใช้เวลาในการรักษาดูแลสภาพร่างกายของตัวเองและณตอนนี้นะครับเจ้าตัวก็สามารถที่จะฝึกซ้อม full time กับเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงการเล่นเกมรุกในจังหวะเข้าทำซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้อย่างไม่เคอะไม่เขินเลยแหละครับคุณผู้ชม ซึ่งณเวลาหลังจากนี้นะครับก็เป็น timing ที่ดีของก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรนะครับที่อาจจะได้มีโอกาสในการลงมายืดเส้นยืดสายในเกมช่วง pre-season เกมอุ่นเครื่องของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับก่อนที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึง AFC Champions League นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมคร่าวๆของสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราในช่วง pre-season กันดีกว่านะครับโดยที่จะเริ่มต้นกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ22 มกราคมนะครับสโมสรกิเลนผยองของเรามีฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับ Charity Cup ถ้วยกอเดิมนะครับจะพบกับสโมสรสุโขทัย FC ที่สนามศุภชลาศัยนะครับหลังจากนั้นนะครับในวันที่ 23 มกราคมนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราจะสะพายเป้แบกกระเป๋าเดินทางไปที่สปป.ลาวนะครับเพราะวันที่ 24 นะครับจะมีการเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ณ เมืองเวียงจันทร์สปป.ลาวหลังจากนั้นในวันที่ 25 มกราคมนะครับก็จะเป็นโปรแกรมฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมออลสตาร์พรีเมียร์ลีกลาวนะครับจะพบกับทีมสโมสร SCG Muangthong United ของเราณสนามเจ้าอนุวงศ์นะครับหลังจากนั้นวันที่ 26 จะเดินทางกลับเมืองไทยนะครับเพื่อเตรียมตัวก่อนที่วันที่ 27 นะครับจะบินไปที่ฮ่องกงนะครับเพื่อจะทำศึกลูกหนังรายการพิเศษ Lunar New Year Cup 2017 ก็คือการฉลองปีใหม่หรือตรุษจีนของที่ฮ่องกงนั่นเองนะครับโดยในทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะมี 4 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยฮ่องกงออลสตาร์นะครับทีมชาติออสเตรเลียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแล้วก็สโมสรดังนะครับแชมป์เคลีกในฤดูกาลล่าสุดอย่าง FC Seoul จากประเทศเกาหลีใต้ก่อนที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อทำศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์ครับที่จะพบกับยอดทีมจากญี่ปุ่นอย่างซานเฟรชฮิโรชิมานะครับก็จะเตะกันที่สนามศุภชลาศัยในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ซึ่งตามกำหนดการคร่าวๆนะครับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรเองอยากที่จะมีส่วนร่วมในเกมวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองครับอาการบาดเจ็บของพี่ก๊อฟจะหายดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเจ้าตัวจะมีความมั่นอกมั่นใจในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและกลับมาลงสนามกี่เปอร์เซ็นต์แล้วไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรกันดีกว่านะครับ
ทริปที่มาสระบุรีค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับการฝึกซ้อมของอดิศักดิ์ ไกรษรฮะแสดงว่าร่างกายตอนนี้เกือบใกล้ 100% แล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ มันก็เตรียมตัวมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยคือ ตั้งใจว่ามาที่สระบุรีเนี่ยจะเริ่มแบบ ซ้อมกับทีมให้มากขึ้นอะไรเงี้ย สักประมาณสัก 80% ก็ยังดีคือพอได้มาลองแบบ มาปรับมาเล่นร่วมๆกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็มีจังหวะที่แบบ ที่เราไม่มั่นใจแล้วมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของฟุตบอลอย่างเงี้ยพอมันเกิดขึ้นปุ๊บ เรามานึกว่าเฮ้ยมันไม่เจ็บนี่หว่าเราก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น ก็เลยลองมายิงประตู พอยิงประตูพอเริ่มน้ำหนัก ยิงประตูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นตอนนี้ความมั่นใจก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เกือบจะ 70% แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าได้อยู่กับทีมไปเรื่อยๆผมว่าอีกไม่น่าจะเกิน อาทิตย์2อาทิตย์น่าจะมีความมั่นใจแล้วก็อาการบาดเจ็บตอนนี้ผล MRI ออกมาก็ดีคือทั้งด้านหน้าและด้านในอะไรเงี้ยคือแผลหายสนิทแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะมีอาการตึงล้าและแบบอักเสบนิดหน่อยจากที่ซ้อมหนักช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยคือฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็เดี๋ยวจะไปแก้จุดนั้นแล้วก็ปรับให้มันสมดุลทั้งร่างกายผมว่า น่าจะกลับมาทันไทยลีก ครับ
ตอนระหว่างซ้อมเนี่ยยิงเข้าหลายประตูเห็นเพื่อนตะโกน AK นายกลับมาแล้ว
ครับก็ดีใจครับคือทุกคนก็รอ นักเตะที่บาดเจ็บอะไรเงี้ยคือรอผมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เหมือนกับให้กำลังใจว่า กลับมาแล้วอะไรเงี้ยพอเรารู้สึกแบบเพื่อนๆให้กำลังใจเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นทำให้เราเหมือนกับว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ว่ายังไม่หักโหมมากเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปพยายามไปอย่างช้าๆดีกว่า
ครับก็ไปทีละ step ทีละ step อะไรเงี้ยยังไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะว่ายังมีเวลาอยู่
ไทยลีก
ใช่ครับ
นัดแรกเยือน BG
ก็ถ้า ความมั่นใจหรือทั้งอาการโดยรวมร่างกายถ้าเร็วขึ้นอะไรเงี้ยวันที่4น่าจะได้เล่น ครับ
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่ถามไถ่ถึงอาการบาดเจ็บของพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมาตลอดเลย
ก็ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมมาตลอดอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมก็เหมือนกับพยายามทำงานให้หนักแล้วก็อยากที่จะกลับมาให้แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดเพราะว่า ปีนี้ก็ไม่ใช่แค่สโมสรอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็มีทีมชาติด้วยคือก็ต้องพร้อมทั้งร่างกายจิตใจให้ 100% เลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะฝากแฟนบอล SCG นะครับก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะนะครับทั้งวันที่ 22 แล้วก็อุ่นเครื่องอะไรเงี้ยอาจจะตามไปไม่ได้ใครที่อยู่ใกล้ๆก็ตามให้กำลังใจแล้วก็กลับมาจากฮ่องกงครับก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะอยากลงสนามในฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียร์คัพที่จะพบกับสโมสรชื่อดังจากเจลีกอย่างซานเฟรชฮิโรชิมาในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางสตาฟโค้ชทีมแพทย์นะครับว่าพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ ไกรษรนั้นพร้อม 100% ในการลงสนามเพื่อเคาะสนิมและก็ช่วยทีมกิเลนผยองของเราคว้าถ้วยใบนี้เหนือทีมเจลีกหรือไม่นะครับยังไงแล้วเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะพยายามอัปเดตอาการบาดเจ็บของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ ไกรษรของเราต่อไปเรื่อยๆให้แฟนคลับกิเลนผยองของเราโดยเฉพาะแฟนคลับของ AK11 หรือ AK9 ได้สบายใจกันนั่นเองนะครับ
อีกครั้ง รวมพลังมาเชียร์ รวมกันเชียร์